บริษัท New System Service จำกัด บริษัทเราก่อตั้งยาวนานกว่า สามสิบ ปี เราเป็นผู้ให้บริการด้าน ไอ ที Engineering Solution อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่ส่งมอบความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างสูงสุด เราให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับด้าน แคด หรือ Computer Aided Design CAM หรือ Computer Aided Manufacturing CAE หรือ Computer Aided Engineering PLM หรือ Product Life Management และระบบ ไอ ที Infrastructure บริษัท New System Service จัดตั้งอยู่ที่อาคารอโศกทาวเวอร์ ถนนอโศกมนตรี กรุงเทพมหานคร ในส่วนของ Solution และ Service ประกอบไปด้วย สี่ ส่วน Product of Engineering Solution ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตเป็นหลัก สอง System Infrastructure เราเป็นตัวแทนจำหน่าย Product Hardware สาม Training การให้บริการลูกค้าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ Service บริการลูกค้าแบบ One Stop Service ก่อนการขายไปจนถึงบริการหลังการขาย ตัวอย่างบริษัทที่เป็นพาร์ทเนอร์กับเรา เราได้รางวัลจากพาร์ทเนอร์ สาม ปีซ้อน และการันตีจากลูกค้าเป็นคะแนนเฉลี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี บริษัท New System Service พร้อมให้บริการตลอดจนให้คำปรึกษาด้านเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถสร้างสรรค์ผลงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เรามุ่งมั่นที่พัฒนาและเติบโตไปพร้อมกับลูกค้า